เวลาที่ผมกำลังอัดวิดีโอขนาดนี้ครับ เป็นเวลาบ่ายโมง 13 นาทีครับ ของวันที่ 19 ก็เลยเวลาเที่ยงมานิดหน่อยๆนะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่า กินง่ายๆ สไตล์นายโย่งครับ ข้าวครับผม ผมมองว่าอย่างนี้ คนไทยอ่ะ กับข้าวแกงเนี่ย เป็นของที่คู่กันนะ ใครก็ตามแต่ที่อยู่ประเทศไทยแล้วบอกไม่ชอบกินข้าวแกงเนี่ย มีจำนวนน้อยนะ พอพูดถึงข้าวแกงเนี่ย แกงมันก็จะมีหลายรูปแบบหลายพื้นที่หลายภูมิภาคนะครับ อย่างภาคเหนือ มันก็จะมีแกงฮังเลแกงโฮะใช่ไหมครับ ที่ผมได้ยินมา ทางอีสานก็จะมีแกงลาวที่ผมเคยรับประทานสมัยเด็ก แม่เคยทำให้กินอร่อยมาก แต่แม่ผมไม่ใช่คนอีสานนะ คนใต้นี่แหละ โอ้ย ข้าวครับผมข้าวข้าวข้าว คนไทยต้องกินข้าวครับ เพราะข้าวนี่เป็นเมนูเดียวที่อร่อยที่สุดในขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูกับข้าวของวันนี้ครับ ในอดีตเมื่อไม่นานมานี้ไม่กี่เดือนเอง เป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตชนิดที่เรียกว่าคนไทยต้องโมโหกันทั้งประเทศ กับข้าวอะไรจะทำคนไทยโมโหได้ทั้งประเทศล่ะครับ มา เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้ผมขออนุญาตเทข้าวลงไปให้หมดก่อนนะครับ โอเค กับข้าวที่ทำให้คนไทยต้องโมโหและหัวร้อนที่สุดในประเทศไทย หัวร้อนขนาดคนที่อื่นน่ะ เอาตรงๆ ยกตัวอย่างคือท่านอะไรนะ หงาคาราวานน่ะ ยังหัวเสียแทนเลยครับ ทั้งที่หงาคาราวานท่านก็ไม่ได้กินอาหารเมนูนี้ หรือหลายคนก็ไม่ค่อยได้กิน ก็ยังหัวเสียกับฝรั่งที่มันบอกว่า หมาไม่แดกเลยเนี่ย โอ้โห อะไรเอ่ย บางคนเรียกไตปลา บางคนเรียกพุงปลา แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ผมว่าไม่ว่าจะเรียกไตปลาหรือพุงปลาน่ะ ค่าของมันคืออะไรครับ เท่ากัน เมนูอาหารวันนี้คือ หลักๆเลยนะครับนี่คือแกงพุงปลา หรือบางคนบางพื้นที่จะเรียกแกงไตปลา หรืออีกชื่อหนึ่งอะไรนะเดี๋ยวผมขอนึกก่อน แกงน้ำเคยแบบไม่ใส่กะทินะ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งสูตรใส่กะทิ อันนั้นน่ะ ผมมารู้จักตอนมาอยู่หาดใหญ่ใหม่ๆนะครับ เขาเรียกว่ากินง่ายๆครับสไตล์นายโย่ง ผมไม่ได้กินอะไรยุ่งยากเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อนหน่อยนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเนื้อด้วย อาจจะมองไม่เห็นก็ กราบขออภัยนิดนึงนะครับ เนี่ยครับให้ดู เนื้อหนังมังสาเยอะแยะเต็มไปหมด นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ขออนุญาตผูกถุงไว้ก่อนน้ำแกงนี่เก็บไปกินมื้อต่อไปได้นะไม่เสียหายอะไรนะ ผูกถุงไว้ก่อนเผื่อว่าหาข้าวเปล่ามาได้เช่นว่า ข้าวเปล่าร้อนๆเนี่ยแล้วกินกับตัวเนี้ย นี่ครับ เต็มจานน่ากินน่าอร่อยมาก ผมก็เลยมี ทอดมัน ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะครับ ที่จังหวัด เพชรบุรี เขาจะกินทอดมันกับขนมจีนใช่ไหม ผมเองผมก็ไม่รู้นะไม่เคยได้ลองไม่เคยได้ชิม บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไง หลักๆในจานตอนนี้นะครับก็จะมีทอดมัน ที่เอามากินคู่กัน แล้วก็มีแกงพุงปลาที่เป็นพระเอกของวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้แกงพุงปลาเนี่ยเป็นผู้ร้าย โดนฆ่าตายเอาง่ายๆนะครับ เหมือนกับการดูใน รายการมัด ไม่ใช่มัดสิพูดผิดขอโทษ รายการ ไอรอนเชฟ ประเทศไทย ก็คือเชฟกระทะเหล็กนั่นแหละ ที่ส่วนมากผู้ท้าชิงเนี่ย พอเจอวัตถุดิบที่ไม่ถนัดเนี่ย ก็จะเดินทางไปต่อไม่ถูก หรือแม้ว่าวัตถุดิบถนัดก็จริงอ่ะ แต่ไปคือยังไงอ่ะ ไปในทางความคิดสร้างสรรค์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ โอ้ย ใครเห็นก็อยากนะครับงานนี้ ขออนุญาตกินเลยนะครับไม่เสียเวลาแล้ว อร่อย หรอยแรงนี่ภาษาใต้เขาว่าอย่างนั้นล่ะครับ จำไว้อย่างหนึ่งนะครับเวลากินอาหารเนี่ย ถ้าเราตั้งใจให้ใครเป็นพระเอกเนี่ย ผู้ร้ายอยู่ข้างๆตัวเต็มไปหมดแล้วเนี่ยอย่าเอาเข้ามาเป็นผู้ร้ายในจานอาหาร เพราะว่าการที่เราปล่อยให้ผู้ร้ายเข้ามา ทำหน้าที่แย่งซีนไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อยครับ รสชาติ หรอยแรงหรอยแรง หรอยแรงแกงไตปลาเลยครับ ต้องกราบขออภัยคนที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เจอกลางวัน หรือเจอตอนค่ำ เจอตอนเย็น เจอตอนไหนบอกกันได้เนาะ พระเอกของเราครับ สักครู่นะครับ สักครู่ ไปกันต่อครับ อืม
นู่นเขาหวานมาจากนู่นเลยนะ
อืม อืม
เขาหวานมาจากนู่น
โอ้ใช้ได้
<laughs> เรียกว่า ไอ้ยา ไม่รู้ถึงร้อยไหมนะ ลองดูนะ มันเป็นกรรมเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหม น่าจะเหลือนะ ผมว่า
อืม
ไม่ไปเก็บกำเพชรที่โกงก็คุ้มแล้ววันนี้ ฝนตกฟ้าร้องนะนู่นละหวานมาจากนู่นผมตามไปถึงนู่นเลย
อืม
สายนู่นเลย
แล้วไม่ไปต่อ
ถ้าพ้นจากนั้นไม่มีแล้วไง พอใกล้ถึง ทาง วันเวไอ้นั่นตรงนั้น อยู่เตือนนั้น
อืม
ก็เริ่มหวานจากตรงนั้นเลย ตรงอื่นไม่มี
อืม
เพราะว่าก่อนถึงวัดเนี่ยก็จะหวาน นึกไม่ถึงแต่ผมว่ายังมีอีกนะ ถ้ามีก็เป็นเหรียญบาท เพราะว่าเราต้องระวังรถมันอยู่กลางถนน ที่รถมากๆเราก็เดินนั่นนะ มันไม่ได้กันปล่อยไปอย่างนั้นบาท2-3 บาท ถึงตั้ง ตำรวจบอกว่าถูกต้องแล้วเก็บไว้ ใช้ ดีกว่าให้ปล่อยรถเสีย ผมบอกว่าเนี่ยเงินเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินนี้เราก็อยู่ไม่ได้ ละเอียดกับ เที่ยมันก็ นั่นกัน
ธรรมดาของชีวิต อืม
เที่ยหน้าแตกเลย ให้เขากินไปนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เอียดแล้ว
นะ ไม่
เอียดไหนแล้ว
เตี้ย
เตี้ยกับเล็ก
เตี้ยกับเล็ก ให้ก็กินกินไปซะ
ไม่ต้องให้มันกินนาทีแล้ว
นอกจากว่าถ้ายุ่งไม่กินแล้วหรืออะไรก็กินได้นอกจากว่า
ไม่ต้องให้มันกินนาทีแล้ว ต้องไปบอกมัน มึงไปเอามอไซค์กลับมา แล้วไปยกมือไหว้คนที่เป็นเจ้าของมอไซค์ บอกว่า ผม จะไม่กินเหล้าแล้วครับ จบ
โอ้ว่าโยมโกนหนวดหล่อวันนี้ใครโกนให้
โม่เองมันก็ได้มั้ง
โกนเองเลย
เอา
<laughs> นึกว่าหลวงพี่โกนให้
หลวงพี่แกไม่ว่าง
หลวงนิด นึกว่าหลวงนิดจัดการให้ผมอะไรก็หลวงนิดจัดการให้
หลุด
ตอนนอกพูดถึงหลวงนิดมา ผมว่าต้องมีต้องเดินไปจุดนั้นสักจุด อย่าเข้าไปลึก เดินไปจุดนั้นสักจุด อย่าเข้าไปลึก เหรียญ10มีด้วยเหรียญหน้าเยอะแยะอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ที่ได้ แต่ผมว่ายังมีอีกที่ผมดูไม่เห็นนะ ถ้ายุคปั่นจักรยานค่อยๆดูนะ
ไม่ทันแล้วป่ะนะ
<laughs> กาดบาทบางทีไม่ครบร้อยนะ เจอบาทก็ต้องเก็บ ผมเก็บไม่ต้องให้เคยนะ เราไม่ใจรักที
อืม
เราต้องคอยจังหวะรถว่างว่า
อืม อืม แตงกวาเรื่องใหม่ อืม อืม นะ อะไรอ่ะ อืม อะไร
เห็นติดไหม
ไม่รู้
แสดงว่าดูไม่เห็นดูแต่ไกล แสดงว่าอายุสายตาสั้นจริงแล้ว เนี่ย
อาจจะโชคดีไปดิ
เออ
อืม อืม อ๋อพอดีเขามีการหว่านเหรียญครับ
เหลือเชื่อนะไม่จบจีนเลย จบจีนก็จะหวาน
คือพอดีเขามีการหว่านเหรียญมานะครับ เขาพาศพมา แล้วก็หว่านเหรียญโรยทาง เพื่อเป็นการขอทางนะครับ โอเค เว้นครับ เนี่ย กับข้าวโปรดก็อย่างเงี้ยข้าวหมดจานได้ไม่ยากครับ มา ครับ ต้อง ขอบอกก่อนว่า น่าจะโอเคล่ะ ไม่อิ่มก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยหมดจานแล้วเนี่ย เหลือเศษอยู่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน เมื่อสักครู่อาจจะมีการ พูดคุยสื่อสารกับคนนอกกล้องนะครับต้อง ขออภัยนิดนึงถ้าหากว่ามีคำพูดใดที่ไม่ค่อยสุภาพนะครับ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
โอ้สี่บาทละ ยังไม่
เกลี้ยงครับ
ผมว่า100 กว่าขึ้นแน่นอน
ให้ดูอันนี้ครับ
ร้อยเกียรติห้าเยอะ
อันนี้เนี่ยมันยังสามารถทำประโยชน์ได้อีกหนึ่งเรื่อง ไปหาข้าวเปล่ามาแบบร้อนๆเลยนะ แล้วเอาอันนี้ไปราด
เอาบอกกับผมดูอ๋อเดี๋ยวผมจะได้แบบไปเอาข้าวเปล่า
รับรองได้เลยครับว่าอร่อยแน่
เออ
อันนี้หมายถึงว่าถ้าไม่มีอะไรกินแล้วจริงๆนะ
อ๋อเออตอนนั้นออกมาเลยเดี๋ยวผมไปหาข้าวร้อน บอกกับผมใช่ไหมอ่ะ
โอเคนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ต้องกราบขอบคุณล่ะที่บังเอิญผมมา เปิด ช่องทำช่องได้ไม่กี่วันเอง16 17 18 19ก็ประมาณ 3-4 วัน แต่ก็มีคนดูเยอะขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยเลย จริงๆผมมีอีกเมนูนึงว่า จะกินต่อเลยนะครับคือตัวนี้ แต่ผมว่าเอาไว้กินหลังกล้องดีกว่าเนาะไม่ต้องแล้ว เพราะว่าตรงนี้ผมว่าพอละยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ อ่ะ กับข้าววันนี้ครับพระเอกของเราเหลือน้ำนิดหน่อย พุงปลา
แกงน้ำ
น้ำเคย ไตปลา แล้วแต่จะเรียกชื่อนะ คนต่างถิ่นต่างภาคที่ยังไม่เคยกินนะครับ ก็ลองไปหาดูตามร้านข้าวแกงที่เป็นร้านข้าวแกงปักใต้นะ ถามเขาดูว่ามีหรือเปล่า เมนูนี้แหละครับที่ฝรั่งบอกว่ารสชาติแย่ที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่คนไทยนะ ผมเนี่ยคนใต้ กินเมนูนี้มาตั้งแต่เล็ก ชอบครับ อร่อยด้วย อ่ะโอเคนะครับ ก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันคลิปต่อไปเนาะ ช่องนี้ชื่อช่องว่า กินง่ายๆ สไตล์นายโย่งนะครับ คลิปต่อไปนายโย่งจะหาอะไรมานั่งกินอย่างง่ายๆนะครับ รอดูกันเนาะ คลิปนี้ ยาวมาพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วไม่พูดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วไม่พูดเลย